สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูการต่อสู้ของทั้งสองคนกันนะครับ เราจะมาดูการต่อสู้ของทั้งสองคนนะครับ ดูครับตอนนี้ทั้งสองสองคนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด
มาสามสองหนึ่ง
อ้าว โอ้เสียเลยเออเออ โคตรบ้าเลยเมื่อกี้ ว้าวเชี่ย รอบแรกปั้นแพ้นะครับคุณวินชนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เกี่ยว ยังไงก็โจมตีฉันไม่ได้หรอก ถ้าเกิดกีตาร์ยิงสีม่วงขึ้นฟ้าคือเริ่มนะ เดี๋ยวกีตาร์จะยิงสีม่วงขึ้นฟ้าแล้วก็เริ่มโจมตีกันได้เลยนะ ไป โจมตีกันได้ คุณคุณวินได้หนึ่งแต้มนะครับ นี่ฉันก็ไวเหมือนกันกีตาร์ก็วิ่งไวเหมือนกัน อ่า โอ้ เดี๋ยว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 ตูไม่เกี่ยวเพื่อนตูเป็นกรรมการเพื่อนตูไม่เกี่ยวเพื่อนตู ผมคือกรรมการนะทุกคนตอนนี้คุณวินได้สองแต้มแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ตัวกรรมการมาเนี่ยกรรมการลงมาที่พื้น
เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เชี่ย อย่า
กรรมการได้อย่างไร
โอเคเตรียมสู้กันครับ ไป เฮ้ยโดนตูอีกแล้ว
待ってろ。逃がすかよ。
จะสู้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะมีปากเสียกันนะครับมาดูมาดูฝั่งของคุณเอ่อน่าจะไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วมั้ง เอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ทันบอกให้เริ่มเลย
เอ้ยมันจะตีกันแล้วเนี่ย
หยุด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 เลยหยุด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 ทั้งคู่เลยหยุดทั้งคู่เลย โอเค เดี๋ยวผมฟื้นฟูเลือดให้ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยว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 นะกูบ้าอะไรอ่ะ ปั้นลบ โอเคมา ปั้นรอบนี้ปั้นจะต้องเอาชนะให้ได้แล้วเอ้ยลืมไปว่าเจต้ายังไม่ได้เอา ให้ปั้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ให้ละ ไปเริ่ม
ใครใช่ปะ
ตอนนี้ผมกำลังหาพวกเขานะครับเพราะว่าผมต้องจับพวกเขามาสู้กันฮะ โอเคครับ มาดูทางฝั่งของคุณปั้นครับขอสัมภาษณ์นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับคุณวินครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เริ่มยิงตอบโต้แล้ว คุณปั้นต้องระวังนะครับเพราะเขามีกลางอาณาเขตที่แข็งแกร่งมากครับ
เนี่ยครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณปั้นเขาจะทำการ เอออะไรวะ ทำการกางอาณาเขตนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ต้องรออาณาเขตออกมาก่อนนะโอ้โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณปั้นได้หนึ่งคะแนน
ขออันตีใหม่ดิ
ตอนนี้คุณปั้นได้หนึ่งคะแนนครับ คุณปั้นดีใจไหมครับคุณปั้นดีใจไหมครับ คุณปั้นดีใจไหมครับ เอ้ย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 ทำกรรมกรรมการแบบนี้ไม่ได้เว้ย โอเคฮะ จะเริ่มให้ได้ สาม สองหนึ่งไป ตอนนี้คือเราเริ่มกันแล้วนะครับ คนเขากำลังสู้กันนะ ตอนนี้คุณปั้นลอยอยู่กลางอากาศครับ เขาจะเอาชนะได้ไหมครับ
領域展開無料。
โอ้ my god ครับ ตอนนี้คุณวินอยู่ที่แต่ ตอนนี้ คุณปั้นอยากดูเดือนนะเขาตอนนี้ไปไหนแล้ว ปั้นคุณปั้นคุณปั้นกำลัง เดี๋ยวเราเกี่ยว คุณปั้นกำลังตบตีกับ กับคุณวินนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ แล้วตอนนี้คุณวินจะสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้คุณวินกำลังเสียเปรียบอย่างหนักครับ คุณ
ทำไมไม่มีเวลาพักเลยหรอ
ตอนนี้คุณ ตอนนี้คุณวินตอนนี้ตกไปใต้ดินนะครับ เราจะต้องไปดูกันฮะ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับคุณปั้นครับ เอ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมเตะคุณออกได้นะครับ คุณลืมไปหรือเปล่าครับว่าผมเตะคุณออกได้นะครับ
ไม่ล้างห้องน้ำแล้วนะอย่าให้มันมีคราบ โอ้ยมีละคนเขามีลูกคู่ชื่อ วินเล่นอะไรอยู่ เล่นเออ map เดิมอะ map ที่เองจะเล่น เออ แหกแหกกง แล้ว ไอ้ ไอ้บ้านนะ ไม่รู้อะมันออก แต่ว่าจะไปเล่นเออกับปื้ม
โอเคฮะ ตอนนี้ก็จบไปกับการที่คุณวินชนะนะครับ ฮะ อันนี้จบไปด้วยการที่คุณวินชนะฮะ
รถแต่ละเล่นรถแต่ละล่าแบบ
ก็จบกันแล้วครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมไม่ค่อยลงเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็โทษทีด้วยครับ
โดนลิงออก
โทษทีนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปฮะก็
เออเหมือนกันโดนเล่นเหมือนกัน
คือช่วงนี้ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะใครที่
เล่นเซิร์ฟบีไหม
มีคอนเทนต์อะไรก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ
ขอได้ไหมปื้ม
บายบาย อาจจะมีเสียงคนนะครับ บายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย